สวัสดีครับชาวเพื่อนหมีทุกคน วันนี้เพื่อนหมีจะมาเล่าเว็บโนเวลเรื่องจันทรานำพาสู่ต่างโลก ในตอนที่ 50 ศึกโกลาหลเมื่อมาโคโตะต้องรับมือสี่ด้าน วันนี้ขอบอกเลยครับว่าเปิดฉากมาก็มันหยดติ๋ง พระเอกของเรา มิซุมิมาโคโตะกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าชุลมุนวุ่นวายของแท้เลยล่ะครับ เขาต้องรับมือกับศึกสี่ด้านพร้อมกัน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไปชมกันได้เลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในทันทีที่มาโคโตะกับมิโอะเดินทางมาถึงจุดที่มีดอกแอมโบเซียอยู่ครับ พวกเขายังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ก็โดนโจมตีอย่างหนักหน่วงจากแฟรี่ปริศนาสองตน ตนแรกใช้ธนูที่ยิงออกมา แล้วลูกศรมันก็แตกกระจายเพิ่มจำนวนได้ ตนที่สองใช้คาถาสั้นเวทมนต์โบราณชั้นสูง ยิงเวทน้ำแข็งที่ระเบิดเป็นลูกปลายกับใบมีดสายลมล่องหนใส่ไม่ยั้ง แต่ความวุ่นวายยังไม่จบเท่านั้นครับ เพราะในจังหวะเดียวกันปาร์ตี้อีแอบ3คนที่สะกดรอยตามมาโคโตะจากตอนที่แล้วก็ดันโผล่พรวดเข้ามากลางวงพอดีทำให้ตอนนี้มาโคโตะต้องกางม่านพลังปกป้องทั้งตัวเองมิโอะและไอ้3ตัวบาที่โผล่มาพร้อมกัน สถานการณ์ตอนนี้คือโกลาหลขั้นสุดเลยครับ ด้านหน้ามีเอลปาที่ตอนแรกพวกมาโคโตะนึกว่าเป็นแฟรี่สองตนกำลังกระหน่ำโจมตีใส่ไม่หยุด แถมยังตะโกนด่าว่าพวกมนุษย์สารเลวบังอาจมาเล็งบุปผาสีชาติ ที่พวกมาโคโตะเรียกว่าแอมโบนเซียบังอาจมาเล็งบุปผาสีชาติต้องโดนลงทัณฑ์ไม่ยอมฟังอะไรทั้งนั้น บุปผาสีชาติที่พวกเขากล่าวน่าจะหมายถึงดอกแอมโบเซียที่พวกมาโคโตะต้องการด้านหลังก็มีปาร์ตี้อีแอบ3คนที่กำลังร้องโวยวาย คนหนึ่งก็ตะโกนว่าเฮ้ยถ้าแกจัดการพวกมันได้ก็รีบๆทำสิ อีกคนก็บอกว่าใช่ใช่อุตส่าห์เจอสมบัติแล้วเดี๋ยวพวกเราแบ่งให้ รีบไปล้มพวกมันซะ ส่วนอีกคนก็ร้องไห้บอกว่าหนาวจะตายอยู่แล้วน่ารำคาญสุดๆไปเลยล่ะครับ ส่วนด้านข้างของมาโคโตะหรือถ้าจะเรียกให้ถูกต้องเรียกว่าอยู่ในอ้อมแขนของมาโคโตะคือมิโอะที่มาโคโตะกำลังกอดประคองไว้ ตอนนี้เธอกำลังคลั่งเต็มที่เลยครับ เธอกระซิบด้วยเสียงเย็นเยียบว่า นายน้อยกินพวกมันได้ไหมเจ้าคะข้าได้เลยใช่ไหมข้าจะกินพวกมันให้หมดเลยเจ้าค่ะแถมยังทำหน้าเคลิบเคลิ้มเหมือนกับคนเมายาที่พร้อมจะอาละวาดได้ทุกเมื่อ มาโคโตะตอนนี้ต้องรับบทหนักสุดๆเลยครับ มือหนึ่งต้องป้องกันการโจมตี อีกมือก็ต้องกอดปลอบมิโอะไม่ให้เธอคลั่ง แถมต้องตะโกนเจรจาหยุดยิงอีก และในตอนที่สถานการณ์กำลังถึงขีดสุด มาโคโตะก็ได้เรียกใช้ไพ่ไม้ตายของเขา นั่นคือการติดต่อทางโทรจิตไปหาผู้ติดตามคนแรกอย่างโทโมเอะหรือที่เรียกว่าโทโมเอมอน มาโคโตะบอกว่าโทโมเอะช่วยด้วย ทำอะไรสักอย่างทีสิ โทโมเอะก็พูดตอบกลับมาด้วยเสียงงอนๆว่าแหม ก็นายน้อยไปเดทกับมิโอะแค่สองคนนี่นา มาโคโตะจึงบอกว่าไม่ใช่เดทโว้ย มาเจรจา ถ้าปล่อยมิโอะมาคนเดียว เธอได้กินเรียบแน่นอน ขอร้องละโทโมเอะช่วยที อยากจะทำนา อยากจะตีดาบอะไรในอาโซระก็เชิญเลย เอาเลย ฉันอนุญาต ขอแค่ตอนนี้ช่วยที พอได้ยินคำว่าได้รับอนุญาตจากมาโคโตะเช่นนั้น ให้ทำโปรเจกต์ในฝัน โทโมเอะก็ตอบตกลงทันทีครับ เธอสั่งให้มาโคโตะสร้างกำแพงไฟขึ้นมา เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ จากนั้นเธอก็จะใช้พลังวาร์ปไปลักพาตัวปาร์ตี้ EF 3 ตัว ให้ไปยังอาโซระในทันทีเพื่อตัดปัญหาไปได้หนึ่งเปราะ แต่ปัญหายังไม่จบเท่านั้นครับ เพราะตอนนี้มิโอะกำลังจะคลั่งเต็มที่แล้ว เธอกระซิบว่าจะกิน จะหลอมละลายทุกอย่างแล้วก็ดื่มเหมือนน้ำผลไม้เลย มาโคโตะเห็นท่าไม่ดี เลยตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาคว้าเศษน้ำแข็งแหลมๆที่ลอยอยู่มากำไว้ในมือจนเลือดอาบ จากนั้นก็ยื่นมือที่อาบไปด้วยเลือด ไปปิดปากของมิโอะเอาไว้ ทันทีที่ริมฝีปากของมิโอะได้สัมผัสกับเลือดของมาโคโตะ เธอก็นิ่งสงบลงทันทีเลยครับ เหมือนกับว่าเลือดของนายน้อยนั้นเป็นยาระงับประสาทชั้นยอดเลยทีเดียว เมื่อจัดการปัญหาทุกอย่างเรียบร้อย คราวนี้ก็ถึงตามาโคโตะเอาคืนบ้างแล้วครับ โดยการโชว์เทพสลายเวท มาโคโตะสั่งมิโอะสั้นๆว่ามิโอะช่วยสลายเวทมนต์นั่นที ทันใดนั้นเวทมนต์มหาศาลที่เอลปากำลังไล่อยู่ก็สลายหายไปในพริบตา นี่คือความสามารถของเวทมนต์แห่งความมืดที่สามารถกินพลังเวทของศัตรูได้ ก่อนที่เวทจะสมบูรณ์แบบด้วยซ้ำทำเอาสองเอลป่าถึงกับงงเป็นไก่ตาแตก อย่างที่สองคือการปลดอาวุธในพริบตา มาโคโตะใช้เวทแสงสร้างระเบิดแสงแฟลชขึ้นมาทำให้ศัตรูตาพร่าไปชั่วขณะและในจังหวะนั้นเองเขาก็ยิงเวทบริดสองนัดเข้าใส่ธนูกับคาถาของเอลป่าทั้งสองตนอย่างแม่นยำอาวุธของพวกเธอแหลกสลายกลายเป็นผุยผงทันทีจบเกมเลยครับมาโคโตะสามารถหยุดการต่อสู้สุดโกลาหลนี้ได้โดยไม่มีใครตายแถมยังโชว์ความเหนือชั้นให้กับศัตรูได้เห็นว่าอย่ามาซ่ากับตูนะเฟย อีกด้วย ในที่สุดการต่อสู้ก็จบลงและการเจรจาที่แท้จริงก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับแต่การคุยกับเผ่าเอลป่าที่หัวแข็งแบบนี้มันจะราบรื่นหรือไม่แล้วปาร์ตี้ EF ที่ถูกลากไปยังอาโซระจะมีชะตากรรมเป็นอย่างไรต้องรอติดตามกันในตอนต่อไปเลยนะครับ กับตอนที่ 51 แผนลับโทโมเอะปลุกพลังนินจาและเผยผู้สร้างเมืองมายา หลังจากตอนที่แล้วที่มาโคโตะโชว์เทพหยุดการต่อสู้สุดโกลาหลไปได้วันนี้เราจะมาดูบทสรุปของการเจรจากันนะครับแต่ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเรื่องราวมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเพราะในขณะที่มาโคโตะกำลังเจรจาอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังที่อาโซระโทโมเอะของเราก็กำลังวางแผนการสุดยิ่งใหญ่ที่เพื่อนๆได้ยินแล้วจะต้องร้องว้าวไปเลยไปชมกันเลยครับหลังจากปลดอาวุธของศัตรูได้เป็นที่สำเร็จมาโคโตะกับมิโอะก็ได้เข้ามาในหมู่บ้านของเอลปาเพื่อเจรจากันอย่างเป็นทางการครับโชคดีที่เหล่าผู้อาวุโสของหมู่บ้านเป็นพวกที่คุยกันด้วยเหตุผลได้มาโคโตะเปิดประเด็นด้วยความสงสัยของเขาเลยครับว่าพวกท่านคือดาร์กเอลใช่หรือเปล่าเพราะลักษณะภายนอกทั้งผิวสีน้ำตาลตาสีแดงผมสีขาวมันใช่เลยแต่คำตอบที่ได้กลับมาก็คือผิดแล้วละผู้อาวุโสอธิบายว่าพวกเขาคือเผ่าเอลป่าเป็นเผ่าพันธุ์โบราณที่เลือกจะปกป้องผืนป่าโดยที่ไม่พึ่งพาพลังของเหล่าภูตวิญญาณซึ่งแตกต่างจากเอลทั่วไปโดยสิ้นเชิงส่วนดาร์กเอลนั้นงานนี้มิโอะของเราได้โชว์ภูมิความรู้ให้กับนายน้อยได้ทึ่งไปเลยครับโดยเธออธิบายว่าดาร์กเอลคือเผ่าพันธุ์ที่ละทิ้งการคุ้มครองของภูตเพื่อมุ่งสู่ศาสตร์แห่งมนต์ดำเจ้าค่ะเมื่อเคลียร์เรื่องเผ่าพันธุ์กันเรียบร้อยเช่นนั้นทีนี้ก็ถึงตาที่มาโคโตะต้องตอบคำถามบ้างแล้วล่ะครับผู้อาวุโสสงสัยว่าทำไมมนุษย์อย่างเขาถึงได้รู้จักชื่อเผ่าพันธุ์ที่แท้จริงของพวกตนได้มาโคโตะเลยต้องใช้ไพ่ไม้ตายโดยอ้างชื่อท่านเชนหรือก็คือโทโมเอะนั่นเองพอได้ยินชื่อท่านเชนท่าทีของเราเอลป่าก็เปลี่ยนไปทันทีเลยครับพวกเขานับถือโทโมเอะมากและยอมรับว่าถ้าเป็นคนที่ท่านเชนรู้จักก็ไม่แปลกที่จะรู้เรื่องของพวกเขาได้แต่พวกเขาก็ยังสงสัยว่ามนุษย์อย่างมาโคโตะไปเจอกับท่านเชนที่อยู่ไกลแสนไกลถึงสุดขอบดินแดนลกล้างได้อย่างไร สุดท้ายมาโคโตะก็เลยต้องนั่งลงแล้วเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการประจนภัยทั้งหมดของเขาแบบย่อๆ เล่ายาวไปเลยล่ะครับ ตั้งแต่เจอออกที่อาโซระเหตุการณ์เมืองเซโนที่ล่มสลายไปจนถึงตอนที่สู้กับโทโมเอะเรียกได้ว่าเป็นการเปิดอกคุยอย่างจริงจังและดูท่าแล้วคืนนี้คงต้องค้างคืนที่หมู่บ้านนี้ซะแล้วล่ะครับเอาล่ะครับตัดภาพมาที่อาโซระกันบ้างขณะที่นายน้อยกำลังเจรจาอย่างเคร่งเครียดโทโมเอะของเราก็กำลังยิ้มกริ่มอย่างมีเลศในเลยครับเธอกำลังดีใจสุดๆที่ในที่สุดก็ได้ไฟเขียวจากมาโคโตะให้ดูความทรงจำเกี่ยวกับละครทีวีได้แล้วซึ่งมันเป็นกุญแจสำคัญในแผนการของเธอและแผนการที่ว่านั้นก็คือโปรเจกต์ลับสุดยอดสำหรับเผ่าเอลป่าโทโมเอะรับรู้ประวัติศาสตร์ของเผ่านี้เป็นอย่างดีเลยครับพวกเขาคือบรรพบุรุษของเอลฟ์ที่เคยมีความสามารถในการสื่อสารกับพืชแต่ได้ละทิ้งพลังนั้นไปแล้วในอดีตและตอนนี้โทโมเอะวางแผนที่จะปลุกพลังที่หลับไหลของพวกเขาให้ตื่นฟื้นกลับคืนมาเป้าหมายของเธอก็คือปั้นเผ่าเอลป่าให้กลายเป็นหน่วยรบคู่ใจเหมือนนินจาอิงะหรือโคงะในละครย้อนยุคโอ้โห นี่คือการคิดการใหญ่ที่แท้จริงเลยครับนอกจากนี้เรายังได้เห็นความคืบหน้าของโปรเจกต์อื่นๆในอาโซระด้วยนะครับการตีดาบคาตานะเหล่าดาฟนั้นกำลังศึกษาและพัฒนาอย่างแข็งขันต่อมาก็คือการปลูกข้าวพวกเขาเจอข้าวสายพันธุ์แท้แล้วและกำลังใช้เวทมนต์เร่งการเจริญเติบโตซึ่งเป็นแนวคิดใหม่ที่มาโคโตะเสนอขึ้นมาจากการผสมผสานความรู้ด้านวิทยาศาสตร์หรือกระบวนการทำยากับเวทมนต์ซึ่งเป็นสิ่งที่จะปฏิวัติวงการและอันตรายสุดๆในเวลาเดียวกันโทโมเอะยังวิเคราะห์สภาพของมาโคโตะในช่วงนี้ด้วยว่าเขาดูกระสับกระส่ายขาดสมาธิและดูเหมือนจะมีความอัดอั้นตันใจบางอย่างซึ่งเราก็รู้ดีว่ามันคือเรื่องอะไรแต่เธอก็ทึ่งที่แม้จะอยู่ในสภาพนั้นเขาก็ยังสามารถปักธงดึงดูดพันธมิตรที่น่าสนใจอย่างเอลป่าเข้ามาได้และที่สำคัญที่สุดเฉลยแล้วครับว่าใครอยู่เบื้องหลังข่าวลือเมืองมายาใช่แล้วครับเป็นโทโมเอะนั่นเองเธอคือผู้บงการทั้งหมดเธอจงใจปล่อยข่าวและนำวัตถุดิบจากอาโซระออกไปสู่ตลาดในเมืองซีกทีละน้อยเพื่อเป็นการปูทางให้กับบริษัทของมาโคโตะในอนาคตนั่นเองเธอยังคิดเล่นๆด้วยว่าชื่อเมืองแห่งหมอกอาจจะเท่กว่าเมืองมายาด้วยซ้ำเรื่องราวตอนนี้เข้มข้นสุดๆครับมาโคโตะกำลังจะได้พันธมิตรใหม่ที่อาจจะมีพลังแฝงสุดโหดโดยไม่รู้ตัวส่วนโทโมเอะก็กำลังวางแผนการใหญ่ที่จะสั่นสะเทือนโลกเบื้องหลังการเจรจาของมาโคโตะจะทำให้เขาได้พันธมิตรที่แข็งแกร่งขนาดไหนแผนการของโทโมเอะจะปลุกพลังของเหล่าออกป่าสำเร็จหรือไม่ แล้วชะตากรรมของนักผจญภัย3คนที่ถูกลากไปยังอาโซระจะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามกันในตอนต่อไปเลยนะครับ ในตอนที่ 52 ศึกชุลมุนในหอพักเจอทั้งเกกามและยันเดเละ หลังจากการเจรจาอันดุเดือดในตอนที่แล้วจบลง เพื่อนๆคิดว่าจะได้พักหายใจหายคอกันแล้วใช่ไหมครับบอกเลยครับว่าคิดผิดเพราะในตอนนี้มาโคโตะของเราต้องเจอกับมหาศึกชุลมุนในหอพักที่มีทั้งตัวป่วนหน้าเดิมและตัวละครใหม่สุดประหลาดโผล่มาแบบไม่หยุดหย่อนแถมยังมีภัยร้ายที่ซ่อนอยู่ในเงามืดอีกด้วยเรื่องราวจะเป็นยังไงไปลุยกันเลยครับหลังจากเจรจาเสร็จสิ้นมาโคโตะกับมิโอะก็ได้ห้องพักมาครับแต่ยังไม่ทันจะได้พักคู่หูเอลปาจากตอนที่แล้วที่มีชื่อว่าอความือธนูกับเอลิสที่เป็นจอมเวททั้งสองคนเข้ามาในห้องแล้วก็ไม่ยอมออกไปไหนเลยครับสองคนนี้ยังตื้อไม่เลิกที่จะให้มาโคโตะไปพบกับอาจารย์ชิโชของพวกเธอเพื่อเป็นการชดใช้ที่ทำลายอาวุธไปมาโคโตะของเราเนี่ยคือเหนื่อยใจสุดๆไปเลยครับในหัวก็คิดไปต่างๆนานา รวมถึงเรื่องที่ว่าทำไมโลกนี้ถึงไม่มีปืนด้วยซึ่งเขาสรุปได้น่าสนใจครับว่าพลังป้องกันในโลกนี้มันสมบูรณ์แบบเกินไปถ้าพลังโจมตีไม่สูงพอ damage ที่ทำได้จะเป็นศูนย์ทันทีไม่มีแบบว่าตีเข้าหนึ่งให้เห็นไม่มี critical ที่เมินพลังป้องกันไม่สามารถโจมตีจุดตายเพื่อสร้างความเสียหายหนักๆได้ ถ้าพลังไม่ถึงและอาวุธต้องพึ่งพลังเวทกระสุนปืนธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีพลังเวทหล่อเลี้ยงก็เหมือนกับแค่ก้อนเหล็กที่ทำอะไร monster ระดับสูงไม่ได้เลยในขณะที่มาโคโตะกำลังปวดหัวกับสองสาวตัวป่วนอยู่นั้นเองจู่ๆก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นในห้องอย่างเงียบเชียบครับเขาคืออโดโนลูกชายของหนึ่งในผู้อาวุโสเขามีผิวที่ขาวซีดผิดปกติและส่งรังสีที่ทำให้มาโคโตะรู้สึกไม่สบายใจออกมาแม้จะยิ้มแย้มแต่มาโคโตะก็รู้สึกได้ว่ามันเป็นรอยยิ้มจอมปลอมและแฝงไปด้วยการดูแคลนอโดโนเข้ามาพูดคุยถามไถ่เรื่องที่มาโคโตะมาจากเมืองซีกซึ่งมันน่าสงสัยเพราะมาโคโตะเล่าเรื่องทั้งหมดให้เหล่าอาวุโสฟังไปแล้วหลังจากพูดคุยไม่นานอาโดโนก็ขอตัวลาไปโดยบอกว่ามีธุระไม่สามารถมาร่วมงานเลี้ยงตอนค่ำได้ทิ้งไว้เพียงความรู้สึกไม่ชอบมาพากลให้มาโคโตะแม้แต่คู่หูอควาเอลิสเองก็ตามพวกเธอบอกว่าอาโดโนดูแปลกๆไปและในขณะที่บรรยากาศกำลังตึงเครียดอยู่นั้นกำแพงห้องก็พังลงมาครับชายฉกรรจ์หน้าตาจริงจังผมปาดเรียบคนหนึ่งโผล่ออกมาแล้วตะโกนว่าโย พวกแกคือแขกสินะ ได้ยินว่าสั่งสอนอควาเอลิสเหรอ แน่มากนะไอ้หนู มาจับมือกันหน่อยสิ ใช่แล้วครับ คนที่กล่าวเช่นนั้นคือชิโช หรืออาจารย์ของสองสาวอควาเอลิสนั่นเอง มาโคโตะเห็นท่าไม่ดี แต่คิดว่าแค่จับมือคงไม่เป็นไร เขาเลยยอมยื่นมือไปให้ แต่แล้วก็มับเข้าให้ อาจารย์คนนั้นก็จับมือมาโคโตะไว้แน่น แล้วก็เริ่มทำเสียงแปลกๆ สายตาก็จ้องมาที่มาโคโตะแบบแปลกๆ จนมาโคโตะขนลุกซู่ไปทั้งตัว หรือว่าหมอนี่มันจะชอบมาให้ป่าเดียวกันฟะเนี่ย มาโคโตะเริ่มตื่นตระหนกสุดขีด และในจังหวะที่มาโคโตะกำลังจะทนไม่ไหว มิโอะก็เกิดระเบิดขึ้นก่อนครับ เธอเห็นว่ามีชายอื่นมาจับมือกับท่านนายน้อย อันเป็นที่รักของตนนานเกินไป เจ้าคนถอยกล้าดียังไงมาจับมือกับท่านนายน้อย นานถึง 32 วินาที สิ้นเสียงนั้นมิโอะก็ตวาดลั่น รับทันสวรรค์ไปซะ แล้วเธอก็ใช้พัดคู่ใจ กระแทกอาจารย์จอมหื่นคนนั้น จนกระเด็นทะลุกำแพงไป หายลับไปในความมืดในที่สุดทำเอาอควากับเอลิสต้องรีบวิ่งตามอาจารย์ของพวกเธอออกไปในทันที หลังจากเหตุการณ์ชุลมุนได้จบลง มาโคโตะก็อยู่ในสภาพบอบช้ำทางจิตใจสุดๆเลยครับ เขาเจอทั้งเกย์กล้าม ต้องสงสัย และยันเดเละจอมหิวโหย ในเวลาไล่เลี่ยกัน เขาเลยตัดสินใจจะขอนอนพักเพื่อฟื้นฟูอารมณ์ก่อนจะถึงงานเลี้ยงตอนค่ำแต่มาโคโตะไม่รู้เลยครับว่ามีสายตาอีกคู่หนึ่งกำลังจับจ้องเขาอยู่ ภาพตัดมาที่มุมมองของจุดจุดจุดซึ่งก็คืออาโดโนนั่นเอง เขาพึมพำกับตัวเองว่ามาโคโตะกับมิโอะไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา และเขาสนใจในตัวทั้งสองคนในฐานะหนูทดลอง เพื่อเป้าหมายอันยาวนานของตน เขาไม่ต้องการให้มีอะไรมาขัดขวาง และเขาได้ตัดสินใจแล้วว่า ในงานเลี้ยงตอนค่ำคืนนี้ เขาจะลงมือรับตัวมาโคโตะกับมิโอะมาเป็นของตนให้ได้ งานเลี้ยงต้อนรับในค่ำคืนนี้จะกลายเป็นเวทีแห่งฝันร้ายหรือไม่ อาโดโนวางแผนจะทำอะไรกับมาโคโตะและมิโอะกันแน่ แล้วอาจารย์หื่นกามคนนั้นจะกลับมาอีกหรือไม่ ต้องรอติดตามกันในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เพื่อนหมีต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย